ก็ หลักๆเลยผมให้ฟังเสียงเครื่องกับเสียงท่อนะครับ อ่า เสียงเครื่องนะครับคือสตาร์ทเครื่องครั้งแรกยังไม่ได้ตั้งวาล์วนะครับ เดี๋ยวต้องรอตั้งวาล์วอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนที่ที่เสียงดังเนี่ยก็คือเสียงดังปากคาบูนะครับ อ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง ก็หลักๆเลยนะครับผมให้ดู อ่า ให้ดูเรื่องอ่าเสียงเครื่องนะครับแล้วก็เสียงเสียงท่อนะ แล้วก็ยังมีเก็บงานอยู่อย่างอ่า ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยอ่ามันไม่สวยงามนะเดี๋ยวจะหาเปลี่ยนให้นะครับจะหารุ่นอลูมิเนียมแต่ถ้าไม่มีก็จะใส่รุ่นพลาสติกให้นะครับ อ่าตอนนี้ ติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ แต่นะครับ ก็ยังไม่ไม่เต็มที่เต็มสูบนะครับ เพราะว่าผมมาตั้งไฟใหม่ ก็อ่าหลักๆเลยที่มาตั้งไฟใหม่ก็เปลี่ยนคอยนะครับ พอเปลี่ยนคอยนะครับ ถามว่าทำไมของเดิมเขาแปลง ซี ดี ไอ มา แล้วเวลาเราเปลี่ยนคอยทำไมต้องตั้งไฟใหม่ อ่า ความต้านทานของคอยแต่ละรุ่นนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ความต้านทานไฟนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันทำให้ไฟนะครับ การจังหวะจุดระเบิดไฟนะครับ ไฟอ่อนไฟแก่ต่างกันนะครับ บางคนนะครับรถแปลง ซี ดี ไอ ขับไปกลางทางรถเสียนะครับ คอยไหม้นะครับ ไปเปลี่ยนกลางทาง พอเปลี่ยนกลางทางปั๊บช่างเขาเปลี่ยนรุ่นอื่นให้ที่มันพอจะลงกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ติดพอไม่ติดไปรื้อยันเครื่อง ผมเคยเจอเลยนะรื้อยันเครื่องแต่ที่แน่คือมันเป็นที่คอยนะครับ เปลี่ยนคอยปั๊บถ้าคอยไม่ตรงรุ่นจากของเดิม หรือว่าแม้แต่ใส่กลับข้างกลับข้างหมายถึงว่ากลับแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้นะมันก็ใส่ได้เหมือนกันกับแบบนี้นะการจุดระเบิดมันก็จะเพี้ยนไปนะครับ เราต้องมาตั้งองศาใหม่ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับ คือเอาแค่ติดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งไฟให้ได้อ่าตำแหน่งที่พอดีเหมาะสมก่อนนะครับ แล้วก็มาเซาะร่องริมนะครับ ใส่ริมเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าเสียงท่อนะครับ มันจะมันจะนุ่มขึ้นนะครับ คือท่อเนี่ยเป็นงานใหม่นะครับ งานใหม่ของใหม่ตามท้องตลาดเลยนะครับ แต่ที่พิเศษกว่าก็คือ ผมผ่าเพิ่มนะครับ ผ่านะครับ ผ่าทำไส้ใหม่ แล้วก็ส่งชุบเพิ่มนะครับ จะไม่เหมือน อ่างาน ทั่วไปที่ ซื้อมาแล้วก็ใส่เลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นงานของผมเนี่ย ถ้าเป็นของใหม่ของเทียมต่างๆนะ ผมจะซื้อมาแล้วก็ส่งชุบเพิ่มนะครับ อย่างคันสตาร์ทเนี่ย ผมซื้อมามันเป็นของเทียม ผมก็ชุบแข็งก่อนนะครับ ชุบแข็งก่อน ชุบแข็งเสร็จแล้วก็ส่งไปชุบโครเมียมเพิ่มนะครับ เหตุผลที่ผมใช้เลือกใช้คันสตาร์ทแบบนี้นะ ถ้าเป็น ซี จี นะครับ มันจะเป็นทรงแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ที่ที่ใส่กันแบบพับนะครับ มันจะมีปัญหาโดนท่อนะเวลาสตาร์ทนะ พอโดนท่อปั๊บก็จะมีปัญหาบางทีคันสตาร์ทหักนะครับ อ่าที่มันเป็นรุ่นพับนะส่วนใหญ่มันจะเป็นรุ่นของอ่า จี แอล นะครับ มันจะไม่เหมือนของ ซี จี นะครับ ซี จี มันจะเป็นทรงนี้นะครับ ทรงนี้เลยนะครับ แต่ใส่กันมาผิดๆนะครับ ความเชื่อกันผิดๆว่าใส่แบบพับหลบท่อนะ ที่ไหนได้ยิ่งยิ่งไปโดนท่อนะผมบอกเลยไอ้รุ่นนั้นนะเพราะว่าคันสตาร์ทเทียม แล้วมันก็จะพับงอเข้าไปข้างในไปโดนท่อทำให้ท่อเสียหายนะ อันนี้ผมหันท่อไปด้านข้างเพราะว่าให้มันสตาร์ทง่ายนะครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้ขึ้นประกอบนะ อ่า แต่ก็คงได้แต่สตาร์ทเครื่องครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีงานยกเครื่อง ซี เก้าห้า อยู่นะครับ พอดีอ่าตกเย็นมาผมมานั่งประกอบเครื่องนะครับ ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าไม่มีอะไรปัญหาอะไรก็เลยลองสตาร์ทดูนะครับ อ่าเครื่องนะครับมี upsize ก็คือ เครื่อง ซี จี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ upsize ตีปอกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมใช้สูตรเดิมของผมก็คือ สูตรวาล์วรถยนต์นะครับวาล์วรถยนต์นะครับผมจะไม่ใส่วาล์วเดิมนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นวาล์วเดิมนะมันจะเป็นวาล์วเทียมนะครับแล้วมันจะ ขาดง่ายมากนะครับ ซึ่งมันหาวาล์วแท้ค่อนข้างลำบากและราคาสูงสูตรผมก็จะเป็นวาล์วรถยนต์นะครับอ่าส่งลงกลึงกลึงเพิ่มนะครับแล้วก็มีตีบาใหม่นะครับแต่ไม่ได้ตีหลอดอันนี้เป็นหลอดเดิมนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นควันออกท่อนะครับถือว่าใช้ได้หลอดใช้ได้เลยนะครับ อ่าส่วนก้านยังเดิมนะครับก้านเดิมนะครับอ่าตีปอกเปลี่ยนลูก up size ร้อยยี่สิบห้าไซส์ยี่สิบห้านะครับไซส์ยี่สิบห้าแท้แล้วก็เปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี เสียตีบ่านะครับ ไอ ดี เสียนะครับประเก็นได้ประเก็นแท้เลยนะครับประเก็นแท้หายากมากนะครับอ่าผมขายแพงนะครับชุดละสี่ร้อยใครอ่าใครบอกว่าไปเปลี่ยนประเก็นมาแค่ร้อยกว่าบาทก็อันนั้นมันของเทียมนะครับผมก็มีนะแต่ผมไม่ใส่นะครับอันนี้ผมใส่แท้ให้นะครับเพื่อตัดปัญหาตรงตีนเสื้อนะที่มันมักมีปัญหาเรื่องน้ำมันนะครับ ส่วนท่อเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นงานเทียมนะครับตามท้องตลาดเลยนะครับเนี่ยครับยี่ห้อนะ แต่นะครับถึงผมไม่ผ่าผมก็จะเอาไปชุบเพิ่มนะครับแต่ผมคุยกับเจ้าของรถว่าถ้ามีงบเพิ่มนิดนึงเนี่ยผมก็จะส่งผ่าให้นะครับเพราะผมเคยผ่ามาแล้วเนี่ยมันวิ่งดีกว่าแล้วเสียงมันนุ่มกว่าจะเห็นว่าในในในคลิปนะครับที่ผมสตาร์ทเครื่องนะเสียงมันนุ่มนะเสียงมันเพราะนะครับไม่ไม่เสียงแตกๆเหมือนกับท่อท้องตลาดทั่วไปนะครับ อ่าถ้าใครอยากจะผ่าก็ อ่านำมาผ่าได้นะครับแต่ว่าช้านิดนึงนะครับงานผมแล้วก็ต้องเป็นท่อที่สภาพสมบูรณ์นะไม่ใช่ว่าเอาแบบไส้ขาดมามันผ่าไม่ได้ครับอันนี้เป็นงานใหม่นะครับแต่ทำเพิ่มผ่าเพิ่มทำไส้ใหม่แล้วก็ส่งชุบเพิ่มนะครับให้มันมีความหนาขึ้นนะครับโครเมียมจะได้ทนหน่อยนึงนะครับ อ่าตอนแรกผมว่าจะตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะครับตรงโลโก้นะแล้วก็แปะใหม่นะครับคือหรือไม่ก็เจียไปเลยเจียทิ้งไปเลยครับ ให้มันไม่เห็นโลโก้นะครับจะได้ไม่มีใครทักว่าเป็นของเทียมนะครับ แต่ของเทียมมันก็มีพิเศษกว่าของเทียมทั่วไปก็คือมีชุบเพิ่มแล้วก็ผ่าเพิ่มนะครับเสียงก็นุ่มขึ้นนะครับตอนนี้ผมแค่สตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวต้องตั้งไฟใหม่นะครับเดี๋ยวต้องรอก่อนนะครับ อ่าท่อสายระบายก็เป็นของแท้นะครับหามาให้นะครับเนี่ยเป็นของแท้ทั่วไปก็เอามาใส่ให้นะครับ อ่า เดี๋ยวต้อง ต้องรออีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ยกขึ้นนะครับ คือยกเครื่องขึ้นนะครับ อ่าเสื้อฝานะครับมีคนถามมาว่าใช้สีอะไรพ่นไม่ได้พ่นนะครับผมยิงทรายนะครับยิงทรายแก้วนะครับยิงปล่อยเลยนะครับเพราะว่าเคยทำสีไปแล้วมันไม่ทนนะครับคือสูบตั้งมันร้อนนะครับมันร้อนมากยิ่งรถแปลง ซี ดี ไอ นะ ของเดิมเป็นไฟหกโวลต์พอมาทำสิบสองเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับมีปัญหา สีพองแต่ว่าฝาบนเนี่ยเป็นสีอ่าสีฝุ่นนะครับสีสีดำเม็ดทรายนะครับ ผมยิงทรายทำสีฝุ่นมานะครับแข้งล่างก็ผมทำให้นะ ไม่ได้เอาแบบง่ายๆแบบขัดขัดล้างๆแล้วประกอบไม่ใช่ครับแต่เป็นสีฝุ่นนะครับฝาข้างเครื่องซ้ายขวาเป็นปัดเงานะครับเป็นปัดเงาอลูมิเนียมปัดเงาน็อตต่างๆเปลี่ยนให้หมดทุกตัวนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับตัวไหนที่มันเป็นน็อตเดิมแท้ตรงรุ่นก็ส่งชุบให้แบบนี้นะชุบโครเมียมให้นะครับ ก็มีบางบางจุดที่ชุบโครเมียมนะครับเล็กๆน้อยๆนะ อ่าหลักๆก็ ตอนนี้ผมถอดลิ่มออกเลยนะครับยังไม่ได้ใส่นะแต่ว่าผมจะใส่ให้นะครับรุ่นนี้มันใส่ลิ่มได้ก็คือว่าเราตั้งไฟให้พอดีก่อนแล้วก็เซาะร่องลิ่มนะครับแล้วก็ใส่ลิ่มจานไฟนะครับ คือของเดิมเขาทำมาแล้วนะครับคือมีร่องรอยเจาะขยับแม่เหล็กอะไรต่างๆขยับแป้นมาก็ค่อนข้างจะถามว่าเละไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับระบบไฟผมจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้อย่างแม้แต่คอยแสงก็ยังไม่ได้ใส่นะถอดทิ้งเลยนะครับผมใส่แค่คอยสตาร์ทนะครับเดี๋ยวให้ให้ดูด้านในก่อนเนี่ยเนี่ยนะ เดี๋ยวมีคนถามมีแน่คอยอะไรคอย mono นะครับใส่ไปเลยนะครับคอย mono ใส่ได้นะครับ อ่าคอยบนก็คอย เค อาร์ นะครับเน้นเป็นคอย เค อาร์ นะครับ แต่ถ้าเป็น เค อาร์ แท้นะครับแท้มือหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับแพงนะ หลายคนบอกแพงทีใดบางทีอยากได้แท้ทั้งหมดนะครับแต่ไม่สู้ราคาอ่าไปบ่นว่าแพงครับแต่เลือกเองว่าเป็นของแท้นะแต่บางทีก็ซื้อของแท้มือสองมาก็ใช้ได้ครับลูกหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะ ของเทียมท้องตลาดก็ สองสามร้อย แล้วแต่ร้านจะใส่นะผมก็ใส่อยู่ประมาณสามร้อยนะครับของของเทียมแต่ของเทียมเน้นเป็นของ เค อาร์ นะครับ เค อาร์ ตัวไม่มีกล่องนะครับมันจะทนหน่อยนึงนะอย่าไปใส่ของ อาร์ ซี นะครับ อาร์ ซี ไม่ทนนะครับไม่อึดนะครับวิ่งทางไกลไม่อึดนะครับ มี upsize ด้วยนะครับเป็นห้าเกียร์นะครับคันนี้นะเป็นห้าเกียร์นะครับระบบเกียร์ก็ทดลองละไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยพูดนะครับเรื่องเรื่องสเตอร์เห็นไหมสเตอร์หน้านะครับหลายๆคนนะครับหลายๆร้านมักจะเอาของ อ่าของโนวาของแดดมาใส่นะครับบอกว่ามันใส่กันได้นะครับ มันใส่ได้นะครับแต่มันจะหลวมแบบนี้นะนานๆไปมันจะมันจะทำให้แกนมันสึกนะครับ นะถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไรผมอาจจะหาตรงรุ่นเปลี่ยนให้นะครับ ของตรงรุ่นมันจะฟิตนะครับพอมันฟิตปั๊บมันจะไม่กินแกนตัวนี้นะมันจะไม่กัดกินไอตัวแกนนี้ถ้ามันหลวมแบบนี้มันจะคอยกัดกินอยู่เรื่อยนานๆไปสังเกตไหมบางคันแกนรูดนะครับ ก็ไม่รู้จะไปวิ่งขนาดไหนถึงขนาดแกนรูดที่แน่ๆมันไม่ได้ มันไม่ได้รูดเพราะใช้งานหนักแต่ว่ามันรูดเพราะใส่ไม่ตรงรุ่นนะครับเนี่ยแบบนี้เลยอันนี้คือของแดดนะครับแกนตัวนี้ไม่สึกนะผมดูแล้วไม่สึกแต่ว่าสเตอร์เป็นของแดดนะก็ไม่ตรงรุ่นนะผมเคยลงโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งนานละนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วผมจำได้นะ อ่าตรงจุดนี้ก็อ่าชุบโครเมียมให้นะครับน็อตต่างๆชุบ zinc ครับมีชุบ zinc นะครับชุบ zinc ให้น็อตพวกนี้เปลี่ยนใหม่ครับน็อตแข้งผมเปลี่ยนให้หมดเลยทุกตัวเลยครับผมนับไปเลยนะทุกตัวเลยนะครับ อ่าทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยน็อตทาง อ่าทุกตัวเลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่แต่ว่าของใหม่ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วใส่ได้เลยนะผมย้ำอยู่เสมอนะของใหม่ผมซื้อยกถุงมาแต่ว่าผมส่งไปชุบเพิ่มนะครับ ผมชุบมาไว้สำหรับใส่น็อตแข้งต่างๆนะครับน็อตแข้งส่วนใหญ่ถ้านอกเหนือจากน็อตแท้ที่มันตรงรุ่นมาผมก็จะเปลี่ยนออกหมดเพราะว่าหัวน็อตมันเสียหายนะครับ อ่าแกนตัวนี้ก็ทำให้นะครับทำให้ใหม่ก็คือมาขัดมาเจียนะเปลี่ยน O-ring ต่างๆให้หมดนะครับเพื่อกันน้ำมันนะครับ อ่าบางคันยังเอาไม่อยู่นะทำให้ขนาดนี้นะเรื่องเรื่องสูบตั้งที่ปัญหาเรื่องน้ำมันซึมนะครับถ้าเป็นเกณฑ์เทียมทั่วไปเนี่ยผมเคยใส่หลายคันนะเนี่ยมันจะไปตรงนี้ก่อนเลยตีนเสื้อนะครับอันนี้พอดีได้ประเก็นแท้มาครับได้ประเก็นแท้มาก็อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับแต่ถือว่าโอเคนะอ่าโอเคนะ ตอนนี้เรื่องเสียงเครื่องก็ถือว่าผ่านนะครับไม่ไม่ดังมาก รถกระเดื่องนะครับจะเอาเงียบกริบแบบเอียงหูฟังนะครับ มันไม่ได้นะผมบอกตรงนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าสภาพ ตามความเป็นจริงมันไม่ดังขนาดนั้นนะแต่อันนี้คือผม มันอย่างว่าเนาะมันอยู่ในคลิปเสียงนะมันก็จะเสียงดังนิดนึงนะมันเสียงสะท้อนประมาณนี้นะครับแต่ตัวจริงถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับอ่ายิ่งถ้าท่อเงียบเนี่ยแบบนี้นะผมทำให้ท่อมันเงียบเนี่ยบางทีเสียงเครื่องนี่ดังกราวเลยนะแต่นี้ท่อเงียบแต่เครื่องก็ไม่ดังนะถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าถือว่าได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าภายในเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนชุดเฟืองชุดกระเดื่องนะอ่าชุดเฟืองชุดกระเดื่องไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่มีเปลี่ยนชามคาร์ดนะครับแผ่นคาร์ดผมใส่แท้เลยนะครับอ่าใส่ของโนวาได้นะครับโนวาแท้ตามท้องตลาดมีขายนะเดี๋ยวมีคนถามอีกนะครับใส่ของอะไรนะครับ ผมรู้อะไรผมอ่าอะไรที่ผมพอรู้ผมก็บอกหมดนะอ่าไม่มีกั๊กแต่ว่าแล้วแต่ท่านไปทำเองเพราะบอกไปบางคนก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ ผมก็บอกหมดนั่นแหละ อะไรที่ผมใส่ไปมันก็เนี่ยผมไล่ไปตามนี้เลยนะครับคอยบนคอย เค อาร์ นะครับเน้นเลยอย่าไปใส่คอย อาร์ ซี นะครับมันไม่ทนครับคือของเดิมเขาแปลงมาสูตรไม่มีกล่องเราก็ต้องตามไปนะครับนี่แหละครับคืองานแปลงนะครับแปลงมายังไงเราก็ต้องดันหน้านะครับ แก้งานต่อไปนะครับอ่าเราก็ต้องแปลงดัดแปลงต่อไปส่วนระบบไฟผมทำสิบสองโวลต์เต็มระบบอยู่แล้วนะครับก็ใครตามอ่าเพจผมอยู่จะเห็นว่าผมทำให้ทุกคันนะครับ คอยแสงเดี๋ยวผมเทียบก่อนนะครับก็ยังระบุไม่ได้นะครับเนี่ย มาเป็นลังเลยนะครับ ยังระบุไม่ได้ว่าคอยแสงตัวไหนจะใส่ได้นะ อันดับแรกผมต้องล้างกาวนาก่อนนะครับกาวนาตัวไหนก็คือตัวที่เป็นอ่าที่เป็นตอหม้อเหล็กอยู่ภายในแม่เหล็กนี้นะครับเพราะมันใส่คอยผมไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะเนี่ย คอยผมเวลาผมทำไปสิบสองโวลต์นะมันตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าเทียบเท่าแม่เหล็กเลยนะมันใส่ไม่ได้นะครับแม่เหล็กบางรุ่นนะต้องล้างกาวนานะครับอ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ล้างกาวนาก็เลยยังไม่ได้ใส่อันนี้ใส่แค่คอยสตาร์ทลูกเดียวนะครับตัวเดียวนะครับสตาร์ทติดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ระบุว่าคอยแสงต้องใส่ของอะไรนะครับแต่ว่าคอยสตาร์ทเป็นของอ่าโมโนหรือว่า ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับใส่ได้นะครับ อ่า ชุดอ่าเสื้อฝาเนี่ยยิงทรายนะครับยิงทรายแก้วนะถ้าเรายิงทรายทั่วไปมันจะออกสีดำๆนะอันนี้เป็นทรายแก้วนะครับแล้วก็ตีปอก up size จากหนึ่งร้อยสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับไซส์ยี่สิบห้าแท้นะครับ วาล์วสูตรเดิมนะครับรถยนต์อ่ารถยนต์นะครับของอะไรผมก็ไม่รู้นะผมไปเทียบเอานะครับทางร้านเขาก็ไม่ยอมบอกนะ เทียบอย่างเดียวนะครับผมไปเทียบมาทีละสองสามชุดนะครับแต่ต้องไปตัดแกนนะครับตัดแกนล้างบ่านิดนึงนะครับมันหนานะของรถยนต์นะใส่ได้นะครับ มันแกนมันหลอดวาล์วมันเท่ากันพอดีเลยนะครับของ Honda อะไรบางรุ่นนั่นแหละครับที่ผมใส่อยู่นะ Honda รถยนต์นะ ท่อก็นี่นะครับผมย้ำเสมอว่างานใหม่แต่ว่าชุบเพิ่มนะครับ แม้แต่พวกอ่าบังโซ่นะครับบังโซ่ต่างๆนะที่อ่าบางบางโคนนะครับบางโคนนะครับ อ่าในแต่ละคันนะที่ผมทำนะถ้าเป็นรุ่นที่เป็นบังโคลนโครเมียมนะครับผมจะ เบิกมาเป็นของเทียมแต่ว่าผมส่งชุบเพิ่มนะครับ ไม่มีที่จะเบิกมาเป็นงานดิบแล้วใส่ไปเลยนะครับ เบิกมาชุบเพิ่มนะครับผมว่ามีผมและทำนะครับทำให้งบบานปลายนะครับให้ให้งานมันเยอะขึ้นแค่นั้นเองครับ ก็คือให้ตัวเองมีงานเยอะขึ้นนะครับวุ่นวายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อ่าพูดเล่นๆไปนะครับคือที่แน่ๆคืออยากให้มันสวยงามนะครับเพราะเคยนะครับเคยทำงานแบบว่าของใหม่ตามท้องตลาดนะครับซื้อมาใส่เลยนะครับปัญหาเกิดนะครับไปไม่ถึงสามเดือนสนิมแดงทั้งคันเลยนะครับก็เลยตัดปัญหานะครับ เอามาชุบเพิ่มเดี๋ยวผมให้ดูตัวถังก่อนนะครับ ตัวโครงนะครับตัวโครง อ่านี่เป็นดุมล้อนะครับดุมล้อก็ยังไม่ได้ใส่ยางนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งนะครับต้องต้องตั้งในรถก่อนนะครับ วงล้อก็เหมือนเดิมนะครับเป็นของใหม่นะครับของใหม่แต่นะครับ ชุบเพิ่มนะครับอ่า ผมก็ทำงานแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านนะครับซื้อซื้อของใหม่มานะครับคนอื่นจะมองว่าเออของใหม่มันก็เงาดีนะครับซื้อมาก็ใส่เลยนะครับไปชุบทำไมนะครับแต่ผมว่าเราชุบเพิ่มเนี่ยมันเงากว่าเดิมนะครับเงากว่า เงากว่าของที่เขาชุบมาขายนะแล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นสนิมนะครับส่วนซี่ลวดก็เป็นซี่ลวดอ่า ซี่ลวดชุบซิงค์นะครับผมใส่ให้เป็นเหมือนแบบซี่ลวดดั้งเดิมนะครับซี่ลวดชุบซิงค์นะครับซึ่งนานไปมันจะดำนะครับแต่มันไม่ค่อยจะขึ้นสนิมนะครับ เนี่ยผมให้ดูตัวบังโซ่เอ่อบังโคลนนะครับเนี่ยบังโคลนนะที่เป็นงานใหม่นะครับงานใหม่ แต่นะครับ ผมเอาไปชุบเพิ่มนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดมันนะยังไม่ได้ขัดเงาก็โดนมือโดนไหลจับมั่งนะครับเดี๋ยวต้องลงน้ำยาอีกรอบหนึ่งนะครับ แม้แต่พวกอ่านี่ครับโช้คหลังนะ ซื้อมาเป็นของใหม่แต่ว่าชุบเพิ่มอันนี้ผมย้ำนะครับมีกระบอกตัวนี้นะเป็นของเดิมติดรถนะครับของเดิมติดรถมา คือเราเบิกมาเป็นของใหม่เนี่ยมันจะไม่มีกระบอกตัวนี้กระบอกมันจะสั้นนะสั้นแค่นี้เองเนี่ยเป็นของเทียมนะครับ เราก็เอาของเทียมโยนทิ้งไปเอาของแท้ที่ติดรถมามาใส่นะครับเราต้องการแค่ตัวในนะกระบอกที่มันไม่เสียหายนะครับแล้วก็เอาไปชุบเพิ่มนะครับในส่วนนี้ชุบหมดนะครับ คงเหลือไว้แต่สปริงนะครับอ่าน็อตต่างๆเราชุบเพิ่มไฟเลี้ยวผมหามาได้ทั้งทั้งทั้งหมดสี่ดวงครบเลยนะครับครบเลยเป็นไฟเลี้ยวแท้นะครับก็ใส่ให้ทั้งสี่ดวงเพราะว่าที่ทางเจ้าของรถให้มาสองดวงนะมัน ส่งไปชุบแล้วมันเป็นขี้กากนะครับมันไม่สวยนะครับมันไม่สวยผมก็เลยอ่าเอาที่ผมหามาใส่ให้นะครับ พักเท้าอะไรก็ใส่ให้หมดละฟิตฟิตเลยนะครับของใหม่นะครับ เนี่ย ส่วน ชุดนี้นะครับชุดขาตั้งอะไรต่างๆถ้าใครตามเพจผมอยู่ก็จะเห็นว่ามันต้องจัดทรงก่อนนะครับจัดทรงนะครับ จัดทรงแล้วก็มีเสริมขาตั้งนะครับให้ให้ล้อมันลอยนะครับล้อมันลอยพื้นนะครับส่วนใหญ่ตระกูลเนี้ยมักจะมีปัญหาเรื่องล้อติดพื้นนะครับล้อติดพื้นนะครับลูกยางต่างๆพยายามใส่นะครับฮอนด้ามันมักจะมีลูกยางเยอะมากนะครับเนี่ยผมใส่ให้ครบเลยนะครับเนี่ยลูกยางถังลูกยางมีบูทด้วยนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้ให้ดูนะเนี่ย มีอ่าลูกยางแล้วก็ใส่บูทลงไปนะครับนี่ ผมแกะให้ดูเลยนะ เดิมๆนะครับ ถ้าเป็นลูกยางเนี่ยมีทุกจุดนะครับเนี่ย มีอ่าเอาลิงมีบูทมีลูกยางนะครับ ใส่ให้ครบตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องใส่นะครับ เพราะว่ากันสายไฟสายไฟต้องลอยขึ้นมาครับ ลอยขึ้นมาแล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ อ่าสายไฟจะโดนตรงนี้เดี๋ยวนานๆไปก็ขาดนะครับ สายไฟขาดนะ อ่าไฟท้ายยังไม่ได้ใส่ชุดฝาครอบส่วนใหญ่ผมจะยังไม่ใส่เพราะต้องเดินระบบไฟก่อนนะครับเดินระบบไฟให้เสร็จ อันนี้คร่าวๆนะครับ ข้างหน้าก็ อ่าค่อยว่ากันนะครับผมให้ดูหลักๆ ให้ดูเรื่องเครื่องนะครับ แต่คงจะเบรกงานไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานยกเครื่องนะครับ ยกเครื่อง ซี เก้าห้า ขึ้นแล้วก็เดินระบบไฟนะครับ มันเป็นงานคิวต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลยมาให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมมานั่งทำแค่ตอนเย็นนะก็เลยอ่าก็เลยว่างนะครับ ยังไม่ได้นอนส่วนใหญ่บางทีก็แบบนี้นะครับ กลางคืนก็นั่งทำนะครับ อ่านั่งทำเครื่องนั่งนั่งทำระบบไฟครับ ก็ถือว่าโอเคนะโอเค เดี๋ยวจะ อ่าถ้าติดตั้งเสร็จในก็ ผมลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้ว่าติดตั้งให้เสร็จทีเดียวแล้วก็ลงผมลงให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แต่ในเครื่องเนี่ยที่มีคนถามมาเยอะนะครับ เวลาผมลงนะว่าผมทำอะไรไปมั่งนะครับ มันก็ทำตาม step แต่ละคันนะไม่เหมือนกันนะครับ ผมตอบไม่ได้นะ บางคนเห็นเห็นแบบนี้ปั๊บจะถามทันทีว่าทำกี่บาทนะครับ มันตอบไม่ได้นะ คือถ้าถ้าจะทำ step เดียวกันมันไม่เหมือนกันทุกคันนะครับ อย่างคันนี้ชุดคอเหวี่ยงมันแน่นอยู่เห็นไหมก็ไม่ต้องทำนะครับ บางคันผ่าออกมาเนี่ยชุดอ่าแข้งเนี่ยมันหลวมก็ต้องตีตีปอกอ่าเบ้าแข้งอีกนะครับ อย่างเงี้ยก็ตามไปนะครับ แต่นี่ก็มีเปลี่ยนแข้งนะครับซี่ซี่ขวานะครับที่ที่แตกมานะไปตามโพสต์อ่าไปตามดูในโพสต์เก่าๆนะผมเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แต่ก็ใส่ให้ในราคานะครับสามร้อยบาทนะครับ ถูกกว่าไปนั่งซ่อมนะครับ ถูกกว่าไปนั่งซ่อมนะครับ อ่ามันมันดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราไปนั่งซ่อมก็ค่อนข้างจะราคาสูงกว่านะครับ สูงกว่านี้อีกนะครับ อ่าคร่าวๆนะครับ อธิบายไปเยอะก็ตามโพสต์เอาแล้วกันนะครับ ว่าใคร รถตัวเองมีปัญหาอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ก็ดูตามในโพสต์ว่าจะแก้แบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมถามว่าทำเท่าไหร่ บางคนถามว่าทำเท่าไหร่เงี้ยก็ ผมก็อยากจะให้มานั่งคุยที่ร้านว่าคุณต้องการทำอะไรแค่นั้นเองครับ ต้องการทำในจุดไหน ถ้าเกิดจะให้ผมตีราคาขาดก็ต้องตอบได้ว่าต้องตอบผมได้ว่า อ่าจุดประสงค์หลักเลยนะครับ ว่าจุดไหนที่อยากให้ให้ทำนะครับ แต่ถ้าตอบไม่ได้นะครับ ตอบรวมๆว่าให้ทำทั้งหมดเลยนะครับ กี่บาทแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันเป็นคำถามแบบ อ่าคำถามแบบง่ายๆนะครับคำถามที่ไม่มีคำตอบนะครับ ต้องถามต้องตอบอ่าผมได้ว่าจะให้ทำจุดไหนนะครับ ผมถึงจะตอบราคาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าถามแบบรวมๆนะว่าให้ทำทั้งหมดเลยกี่บาทนะครับ ถ้าทำทั้งหมดเลยเราต้องมารื้อดูนะครับรื้อดูก่อนนะครับ ส่วนไหนที่เสียหายก็ทำไปนะครับ อย่างคันนี้ก็ขนาดรถเครื่องติดอยู่นะ ผมสตาร์ทเครื่องดูก่อนก่อนที่ผมจะรื้อนะ มันก็ยังมีปัญหาเห็นไหมมีปัญหายันแข้งเลยเราก็ต้องมาทำนะครับ อ่า มีปัญหาลูกสูบแหวนวาล์วอย่างเงี้ย ดีนะไม่ไม่ลามยันคอเหวี่ยง คอเหวี่ยงผมเอาไปตั้งศูนย์นะครับ ใช้ได้นะครับ ที่ผมลงโพสต์เก่านะ จะเห็นว่าคอเหวี่ยงมันเอียงนะครับ ตรงปลายแกนเนี่ย ตรงปลายแกนส่วนใหญ่ก็คือเวลาถอดรถที่แปลง ซี ไอ มานะครับส่วนใหญ่เวลาถอดเนี่ยใช้ตัวดูดเนี่ย ตอกนะครับทำให้หัวน็อตเนี่ยมันเบี้ยวนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีกระแทกออกนะครับผมจะไม่ตอกเหมือนที่อื่นนะไม่งั้นนะในตระกูล Honda ผมบอกเลยว่าหัวน็อตนี่เยินหมดนะครับเจอทุกคันนะครับส่วนใหญ่ผมจะกระแทกแบบนี้นะครับกระแทกถอยหลังนะครับอ่าตอกถอยหลังมามันจะหลุดมันก็หลุดเหมือนกันนะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะครับอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนแค่นั้นเองถ้าเราใช้วิธี อ่าใช้ตัวดูดขันเข้าไปนะครับแล้วก็ตอกมาเนี่ย หัวน็อตมันคดนะครับคอเหวี่ยงคดนะครับคอเหวี่ยงคดนะครับอันนี้ผมไปตั้งศูนย์มาก็ได้ระดับหนึ่งถือว่าแม่เหล็กไม่แกว่งก็ถือว่าใช้ได้ละอันนี้ลองสตาร์ทดูแม่เหล็กแม่เหล็กยังคงที่อยู่ใช้ได้นะครับแต่ตรงปลายเนี่ยคดอยู่หน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ายังได้อยู่นะครับไม่งั้นบานปลาย แต่เจ้าของรถก็ยังบอกว่าถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนเลยนะแต่ผมก็ยังเบรกงานนะเบรกงานให้เจ้าของรถไม่ทำบานปลายนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นไม่ได้สั่งก็ทำบานปลายของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าแม้แต่สั่งบานปลายผมก็ทำให้เฉพาะบางอย่างนะครับผมพยายาม save ให้นะครับไม่อยากให้มันบานปลายเกินกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอเวลาอีกนะครับสักสักพักหนึ่งครับไม่ใช่ว่าสักวันนะสักพักหนึ่งเพราะว่า ผมต้องเล่นสี่เก้าห้าให้จบละเมื่อ เมื่อวันนี้นะครับที่ผมมีเวลามาประกอบเครื่องว่าวันนี้ผมเล่นถังน้ำมันนะครับสี่เก้าห้านะ คือแก้ปัญหาถังนั่นแหละครับที่มีปัญหานะส่งทำแล้วก็ไม่ไม่ได้ดั่งใจก็เลยมารื้อทำเองครับพอ อ่าวิ่งไปพ่นสีมันก็ต้องมันก็ต้องรอเวลานะพ่นสีมันต้องเป็น step นะครับ พักสีประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีแบบนี้ผมก็มีเวลาก็เลยมานั่งประกอบทั้งประกอบเครื่องวิ่งไปพ่นสีประกอบเครื่องวิ่งไปพ่นสีทำไปทำมา เครื่องประกอบเสร็จนะครับก็เลยมายกขึ้นอ่าก็เลยมาลองสตาร์ทตอนเย็นนี่เองนะครับ step มางานมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับแต่งานสีถังก็ถือว่าพ่นเสร็จแล้วนะครับรอแห้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงเล่นต่อก็คือยกเครื่องขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนงานพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเจ้าของรถจะ เดี๋ยวเจ้าของรถจะตามงานนะครับจะ อ่า จะว่าเออทำไมงานมันนานจังครับก็คือคันนี้นะครับเดี๋ยวจะ อ่าเล่นพรุ่งนี้เลยนะครับ อ่า ก็เครื่องยนต์ยกมาแล้วนะครับ ยกมาวางรอละนะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นประจำการเพราะว่า อ่าเมื่อวานฝนตกหนักนะครับผมว่าจะขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนนะ พอดีฝนตกหนักนะครับลมเข้ามาในร้านผมก็เลยยกขึ้นไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็เครื่องรุ่นนี้นะครับ มันเป็นเครื่องที่น้ำหนักเยอะนะครับผมต้อง อ่าวันไหนที่ ต้องหาเวลานะครับอ่าไม่ใช่ว่ายกขึ้นได้เลยมันมันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่ารถมันทำสีนะรถทำสี อ่าทำคนเดียวมันก็ต้องระวังนะครับคือบางทีต้องมาโดนบางโคลนอะไรต่างๆเนี่ยก็เกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่นคันนี้แล้วนะครับก็งานอื่นผมเบรกเลยนะครับคืบหน้างานอื่นก็ทำอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ทำซุ่มทำอยู่นะครับเอาเวลาว่างทำให้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้อัปเดตนะครับมีหลายคันนะที่ทำอยู่นะเดี๋ยวมีมีคนตามงานนะครับ ผมทำอยู่หลายคันนะแต่ว่าผมไม่ให้ไม่ให้ดูนะครับคือไม่ยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวจะมองว่าเออทำไมไม่ไม่ทำให้เสร็จเป็นคันๆไปนะครับแต่สเต็ปงาน มันก็เป็นแบบนี้ครับมันไม่ไม่มันไม่สามารถที่จะทำครั้งเดียวจบได้นะครับผมก็เลยบางคันก็ซุ่มทำอยู่นะครับซุ่มทำแต่ไม่ได้ลงให้ดูแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีงานพวกทำเครื่องทำระบบไฟผมก็ แอบทำหลายคันนะครับเสร็จไปนะครับจบไปนะครับ อ่า คืนนี้ก็พอแค่นี้ครับสตาร์ทเครื่องให้ดูละนะครับ อ่าเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ ปิดโพสต์ไป แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งไฟนะครับ ยังไม่ได้ตั้งไฟนะครับ หมดไฟเท่าไหร่ทำทั้งคันนะครับพี่ยังไม่ได้รวมบิลเลยนะครับรถยังไม่ได้ยกเครื่องขึ้นเลยนะครับตอบยังไม่ได้นะ ทำทั้งคันนะครับพี่ น่าจะเกินห้าหมื่นนะครับ ระบบไฟผมยังไม่ได้ตั้งนะครับก็จะติดยากหน่อยหนึ่งแล้วก็คาบูยังไม่ได้ล้างนะครับ ต้องล้างคาบูเซตคาบูไล่นมหนูคาบูตั้งระบบไฟให้ดีมันถึงจะติดง่ายนะอันนี้ผมแค่ลองติดดูแค่นั้นเองนะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ มีพี่คอมเมนต์บอกถามว่าหมดไปเท่าไหร่รถยังไม่ได้รวมบิลนะครับพี่ทำทั้งคันนะครับไม่ได้ทำแต่เครื่องนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ สภาพสนิมมาเลยนะครับเขอะมาเลยนะครับเหลือแต่โครงกับเครื่องนะครับ ก็หลายตังค์อยู่นะครับ แต่ละคันระบุไม่ได้นะครับผมทำงานผมไม่ค่อยระบุ อ่ายอดนะครับทำตามใบสั่งไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทำเยอะนะครับคันนี้ทำเยอะนะครับ เปลี่ยนทั้งคันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงดังชาวบ้านเขานะครับ